เป็นไม่ไงอมนั่งขี่อยู่หิมจังไหมเหี่ยว
สวัสดีนะคะ
อัน กูแล้วเบิ่งไม่ไงเฮ็ดหยังกูว่า
นะคะท่านผู้ชมอ่ะ
กูท้ายเลยนะ กูเลยเลี้ยวเบิ่งอันแล้วล่ะลูกนี้ว่าแล้วก็ย่างไปเลยเนาะ อัน กูเลยเลี้ยวเบิ่งขี่ไม่ไงหนุ่มนะ
ฝันเห็นขี่แต่เก่าได้เงินได้เนาะยา
ขี่เราเลี้ยงเหลียงงามๆนะ
เอา
ขี่ก้อนคานใช่ไหม อันกูเลี้ยวเบิ่งก็สัก เลขเห็นเลขก็เรียกก่อนขี่เราไหมเหี่ยว
เอาคือมีเลขในขี่ยา
สองเก่าไปนะอีห่ามึง เห็นของย่องอยู่เหี่ยว
เอานะคะท่านผู้ชมโอ้ยแนวทางเด้อนะคะ
เว้ย กูก็เบิ่งอีกเหรอวะทีนี้ตัวน้อยๆอีห่าตัวน้อยๆตัวขาวๆ
ยาเพิ่นฝันนะคะว่า เอา
ตัวเลขมันสีขาวๆ
ยาคือฝันแปลกไปมาหมดนี่
กูก็ <laughs> จ้องไว้เวลาเหี่ยว สองเก่าไหม
นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะยาเพิ่นฝันเด้อนะคะฝันเห็นขี่บ่ยา
สองเก่าครับ
เอาอันฝันเห็นขี่ผู้ใดให้ยาเพิ่นเว้าทบทวนก่อนนะคะ
จังหวะ
ยาคือไปเห็นขี่อยู่ในเลขคือสิฝันดีค่ะ แม่ยายอีหยังก่อยาวะเราซื้อว่าอีหยังก่อยาฝันว่าเรามาขี่เราซื้อว่าหยังก่อ
ฮะ จังหวะกูว่า
บ่เราซื้อว่าหยังอันที่ยาฝันนั่น
ขี่เหล้าเหลืองงามได้เลย
เอามันท่องบ่ยา <laughs> เป็นท่องก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นนั่นก็ได้
ไม่ใช่อุ่มมันสิมีเก่าอยู่แล้วเดี๋ยว
อันนี้ก็
จังหวะกูว่า
ฝันเห็นขี่
ก็ฝันจังซี่
เลขอยู่ในขี่เนาะ
เลขอยู่ในขี่
เอา
อันท้ายแล้วยังบ่เมียนแม่เขียวย่างไปเฮียนแล้วเราเลยเนาะ ยังมันของตัวก็ไม่มันยังเน่าแม่ อันกูก็เบิ่งนั่นแหล้วว่าที่นี่ อันกูเลี้ยวเบิ่งสิเราเห็นเบิ่งเลี้ยวเบิ่งขี่เราแม่เอาอีหยังคือเป็นเลขกูนะกูเลยเบิ่งอีกเนาะ เห็นเลขเป็นสองเก่าของหย่องอยู่
อุ้ย
ตัวขาวๆเลย
มาสร้างว่าแท้ยา
ตัวขาวขาว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นฝันดียานี่โดนๆฝันแม่นเด้อนะคะท่านผู้ชมยาเป็นคนฝันแม่นอยู่เด้อ
จังหวะกูว่า สิแม่นอีหยังล่ะเขียว
เพราะว่าบางเทื่อเรามาฝันว่าเห็นขี่แล้วมีเลขนี่สีเหลืองว่าติยาสิบ่เป็นทองคำบ่
เจ๊
<laughs>
อ้าวฝันไปตัวเจ็บเนาะ
โอ้ยาฝันประหลาดเลยเนาะฝันว่าแนมไปยาเห็นอยู่ในขี่ได้บ่เลขคือจังได๋
เห็นอยู่ในขี้นะเขียว
มวย
แต่ว่ากูเคยเห็น กูหังสิลองเบิ่งอยู่กูเห็นคักเนาะ กูลงไว้เวลา สองเก่า
2992เนาะ ยาแต่เก่ายาฝันอยากขึ้นเต็มลงเต็มอยู่เด้1991ก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เท่านั้นล่ะเขียวเขาก็ฝันเท่านั้น
ฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะนะคะแต่ว่าคันแม่นลูกนี่บ่ฝันเห็นขี้นี่หาบเอาเงิน
นี่อย่างสั่นว่า
โอ้ก็สิ29ตัวเนาะคันว่าฝันเห็นนั่นเลขอยู่ในขี้แล้วว่าซั่นก็สิ 29
อันไม่ใหญ่อุ้มแล้ว มีเก่าอยู่แล้ว
ผู้เฒ่า
กันมันเก่าหนึ่งกับเก่าสอง
9229
นี่เลขไม่ใหญ่อุ้ม
ประมาณนี้
ลางเที่ยกูเห็นให้ลองสิ เลขมันออกเก่านึงเนาะ
อืม
บัด นี้กูไปเห็นฉี่เห็นอยู่ฉี่เรานะ เห็นขาว
อืม
ขาวขาวขาวตัวเลข
อ
ตัวน้อยๆยังดอก
ื มย่าก็แปลกประหลาดเนาะไปฝัน
แต่ว่า บ่ตัวใหญ่เด้
<laughs> เลข
เห็นสองเก่า เฮี้ยงกันของรองเนี่ย
อืม
กูแก่ยังเกี่ยวฟังยังวันเขาบอกมันกูเด้ เขาบ่มักเลขเนาะ
บ่ อืม
เฮ้ยมักก็มักกระสังกู
เอา ก็งวดก่อนนี่แหละนั่นย่าลูกฝันเห็นเห็นผีหน้ามาเขียนเลขให้29ตัวเดียว มันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้บ่
สองเก่าเกี่ยวเห็นเลขสองเก่าของหย่องอยู่ ว่าหาไม่เราบอกเลขกูว่า
อื
กันฟันเจียวไม่อมสี่รถเก่าหนึ่งเก่าสอง
ม
บ่ไก่กันเด้เนาะ
อืม ผู้เฒ่าก็มาเก่าอยู่แล้วเนาะนะคะท่านผู้ชม
เก่าหนึ่งเก่าสอง
เฮาก็
เลขมีอม
แนวทางของยากานะคะเพิ่นฝันเห็นเนี่ย ฝันเห็นเลขอยู่ในขี้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ฝันเห็นผู้เฒ่ามาขี่ก็แปลกเด้ฝันแบบนี้เนาะแต่เก่าสิบ่สิไปเห็นเลขเนาะยา
นั่งกดจอดอยู่
อืม
เฮ้ยไม่ใช่เฮ็ดหยัง กูถ่ายว่าไงไหม
อืม
อ๋อขี่แล้วลุกดังไปเฮียนเจ้าของ อันกว่ากูเลี้ยวเบิ่งขี่แล้ว มันเห็นเลขอยู่ในหัน ไม่กวางเห็น เลขสองเก่าค่ะกะเกี่ยว
นะคะท่านผู้ชมแนวทางเด้อนะคะ2เก่านะคะ ตามที่ย่าเพิ่นฝันนั่นล่ะ
ถือบ่ถือก็สิลองเบิ่ง
ถึงบ่ถึงก็สิลองเบิ่งเพิ่นว่าเพราะว่าคันฝัน เห็นเลขจังซี่เนาะผู้ยังสิไปขี่ใส่ในเลข <laughs> นะคะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แหละ
แต่นายเนาะหาฝันไป
หาฝันไปนะแต่ว่าก็ถือว่าฝันดีเด้อสำหรับ ที่ว่ามีเส้นเนาะย่าเป็นคนฝันแม่นเด้อนะคะท่านผู้ชมฝันได้ออกจังซั่นเด้แต่เก่า ผู้เฒ่าก็เก่าอยู่แล้วเนาะ
ก็มันออกก็สิดีเนาะ
เฮ้ยก็ดีนั่นแหละลูกก็สิบ่อั่นลองเบิ่งกับยาอยู่บ่คือเป็นจังซี่ <laughs> อันที่ว่าฝันจังซี่เนาะ บ่แม่นนั่นมันบ่แม่นแม่นล่ะบ่ยาที่ว่ามาขี่ออกเป็นเลข ยาก็ขาออกเนาะนะคะผู้ชม อันนี้ก็ แนวทางความฝันของยากานะคะเฮาก็มาเป็นตัวเลขเนาะนะคะ สิเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน ยาฝันได้จักมื้อล่ะยา เพิ่นสิฝันบ่ บ่ค่อยได้
วันเท่านั้นนะเหี่ยว
อ๋อก็ฝันส่ำนั้น
มันแต่มีเหมือนกันวัน
ฝันเมื่อคืนวานนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มันเมื่อคืนนี่วะ โอ้เมื่อคืนนี่จ้ะ วันเมื่อคืนนี่
ก็เฮาก็เอาไปเป็นแนวทางเถอะตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะ29บ่ยา2992เนาะ
เอ้ยนี่ล่ะเขียว
29 29นะคะ
นี่ล่ะ
2919เพิ่นว่าซื้อขึ้นซื้อลงนะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้แนวทางนะคะ
นี่คันเป็นแม่อมนี่ เสื้อไปเลยหนึ่งเก่า
16 อันเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่ามาขี่ออกมาเป็นเลข สีขาวๆวะนะท่านผู้ชมอยู่ในเลขเพิ่นว่า29ข้องย่องเพิ่นว่าซั่นท่านผู้ชม
เก่าคันที่เล่าเนี่ยเก่าหนึ่งเก่าสองเลยแม่อม
เราตายแล้ววะเนี่ย ไม่ยอมตายไป
ตาย ตายด้วยเนาะมันโดนลายแล้วเฮ็ดบุญหาแล้วเนาะ
โอ้ยมาสร้างว่าแท้ เอานะคะท่านผู้ชม เฮากะ นี่นะคะยาเพิ่นฝันเห็นเลขในงวด นี่เด้อนะคะท่านผู้ชม2919เนาะยา ฝันเห็นผู้เฒ่าขี่ออกมาเป็นเลข29นะคะท่านผู้ชม
จังไหนยังไปเห็นขี่ก็เดี๋ยวไปเบิ่งขี่
ประหลาดเถอะเนาะยาเนาะ
เบิ่งอยู่ตัวน้อยหน่อยได้ตัวเลขสองเขามันตัวสีขาวๆหรอก
คือเป็นจังซั่นล่ะยาก็ฝันดีอยู่
สีขาวงามเนี่ย
บ่ โอ
ขี่ไม่ใช่อมมันยัง
้
เป็นกวนเหลืองแต่ว่าหางเหลืองงามเลยเขียว
อุ้ยสร้างว่าแท้
เหลืองก็เขาหมิ่นเนี่ยหาว่า อัน กูก็เบิ่งก็คักกูเบิ่ง มันเหี้ยมทางมันเหี้ยมมันยังเน่าแม่ อันคนยางก็บ่อยากอายนั่งขี่อยู่มันยังอม มันยางมาเห็นมันยังเฮ็ดหยังกูว่า กูถ่ายอันนี้บอกเท่านี้หรอเราล่ะลุกขึ้นยางไปเฮียนเจ้าของ ยางมาล้างก้นแม่เหี่ยวยางไปเลยเนาะไปเฮียนเรา กูเลยเลี้ยวบางขี่เราบัดนี้ ขี่ยังบ่เมียนนะ อัน ย่างนี้เลยนะ มาเห็นมันออกอยู่ก่อนยาวๆขานี่นะสองเก่า เห็นเลขสองเก่าของย่องอยู่ ว้ายกวางสิล่ะ
ได้แล้วนะคะตัวหนึ่งเนาะ
กูก็เบิ่งคักๆนั่นแหละเขียว มันไม่บ่เห็นกูเบิ่งย่างมากกูก็เบิ่งคักเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งสองเถียเนาะ สองเก่าเฮ็ดของย่องอยู่เขียวเดี๋ยวเขาซะละ
อุ้ยสิบ่แม่นสระบ่ยา
เขา เขาตัวเลข สีขาว ว้ายกูได้เลขแล้วตัวกูว่า
<laughs> ฝันได้เลขสิก็ดีใจเด้เนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้ฝันเป็นตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของยากานะคะท่านผู้ชมฝันว่าผู้เฒ่ามาขี่ออกเป็นเลข29นะคะท่านผู้ชมเฮ็ดของย่องดูเพิ่นว่า
ว่าหันก็ซื้อหา
2919เนาะนะคะ
ซื้อน้ำหนักแปดหา หาก่อน
เฮากะ แนวทางนะคะท่านผู้ชมฝันก็มีเขามีหลุดคือกันนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางความฝันเนาะ ฝันเห็นผู้เห็นฝันเห็นอันผู้เฒ่า 919นะคะก็ตัวเดียวคันตัวเดียวโคโลก็2992เนาะยา บ่ได้กลับยากพร้อมเพิ่นว่าสีขาวงามพร้อมเด้อนะคะท่านผู้ชม สีขาวงามมาสั่นอยู่ในขี้นั่น
9192แล้ว นี่โอ้
9192นะคะ
ขันปันเห็นเรา นี่เรา91 9
29นะยา เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภสุขุสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางขี่มาเป็นเลข29นะคะ
โอ้มันก็บ่ไกลกันนี่ล่ะ 9192เนาะ
อุจจาระนะคะท่านผู้ชม เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเอื้อยเขียว channel นะคะเอื้อยเขียวผ้ารวยนะคะ นี่ยาเพิ่นสีไว้นะคะท่านผู้ชม29นะคะ
บ่ไกลกันนี่ล่ะเขียว91 92
9192นะคะในงวดวันที่16เนาะ
นี่ซื้อขึ้นซื้อลงเลยนี่
คันว่าตัวเดียวโคโลนะคะท่านผู้ชมเนาะ29 92 19นะคะ ทิ้งท้ายนี้ขอกราบสวัสดี FC ที่เข้ามารับชมขอให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะสวัสดีค่ะ